เากำลังกล่าวเข้าสู่เขตป่าเนาะป่าสงวนแห่งสัตว์เขตป่าสงวนนี้ได้ถือคนพบด้วยเขาพเจ้าเองเนาะเชิญคนพบมาแล้วกว่าสองร้อยปีควบสงบในป่านี่บ่มิจริงเนาะเหตุผลที่ว่าควบสงบบ่มีจริงเพราะมีต่คมามว่ายของสัตว์แมงไหมน่านสนิทเสียงจิ้งหรีดเอ้ยเสียงนกเอ้ย แต่บางคนก็นมาข้อมูลว่าไอ้แบบแบบในปา่าบางคนก็นมาข้อมูลว่าไอ้แบบในบ้านอยากเอาเนาะชีวิตเอาเลยคิดเองนี่ออกจากปา่าเลยชีพย่างลงแคมเสมาเบิ่งว่าแคมเี่ที่เขาบอกที่เขากก่าวถึงงมันเซ่อชายใดของประเทศเลว หัวาด n g กวงใหญ่ไฟชันามสใช่ปีนลงหน,น้าผ้าเน่อยเนาะหน้าผ้านี่ก็ช่งสั้นแห้งแต่ไฟบบเคยล่องนี่มาล่องเ,อเดียวติดแน่นอน โมเมนติดนังนเลยติดเฟืเอ่อยเนพวาค้าหักต้องอใจความเสียวสาน้นโดยเฉพาะ,ะร่างเดิมบงเนาะความสูงนีส้สูงสั้นนี้ระดับสิบเปอร์เซ็นต์ดัวสาวเปอร์เซ็นต์ดัวสาวสิบดัวสี่สิบหูกัน พอโมแมนนักวิกักกะนนี่เลยโอ้โหไม่น้ำมันกวงไงเต็มไปด้วยสวลึกกลับสลึกลับในตำนานและะ้วกันนี่คือสถานที่ที่เราสีเดินทางไปไปจนไปเมื่อน,นี้บอกได่เลยว่าโอ้โหโอ้โ อาจจะขี่สปีดบูทของเนฮะาเนาะสปีดบูทของเฮาตอนนี้จมอยู่ในน้ำกำลังชาแนนํำออกการชาน้นำออกขงองเฮาคือขืนไมาเหยียบเพื่อขืนพัวให้น้ำหนักเฮาเป็นตัวทวงน้ำหนักเพื่อนํำจากเพื่อออกเนาะจะหน่อยเฮาสีเดินทางไปนี่ฝากเส้บงนี้แล้วมาพบกัน เอาสีขานน้ำเซ่กันเดี๋ยว่าเฮื้อสีเกิดวัตถุเหตุใช่เนาะตอนนี้เฮาเสียงไว้ก่อนคอยเป็นค,ค,คอยไปเนาะอ้ตอนนี้เห่าไปเพื่ออยู่กลางนำ้ำบรรยากาศน่ามฝนหน้ำกัอนนสีคุ้นๆแน่ บุคคลย่ำแรงย่ำแรงอากาศดีหนำใซ้ลอยลินสบายตอนนี้นำคุลแห้งฤดูการนี้ฤดูฝนเหมาะที่สุดในการหาก,กินกคือเสบดสิบเบดแล้วก็ใส่เพียดักปูเอาปลาเนะาะมันนอเข้าปูกันดีแต่ว่าคนในเมืองหรือว่าคนอยู่เอเออยู่ยูนิเต็ดคิงดอม เร่ว่าอยู่นิวยอร์กอยู่ลอสแอนเจลิสก็อารชีวภูมวิธีชีวิตของการใช้ชีวิตอยู่ลาวลาวที่ว่าเหล้าไก่เนาะเหล้าไก่าจะใช้ชีวิตกับแม่น้ำล้ำเซเป็นส่วนใหญ่ขินซามาลงน้ำเซตอนทำขิงนจ๊กเซเนาะการน้ำเซนนี่คือขาดชีวิตเนาะบรรยากาศวันนี้ นายจะ 3, 4, 5, 5, 1, สามสิบปลายองศาหอนไหมแต่คนตามประเทศมากก็คือว่าโอ้บริฮอดไปเปรียอิสเวลี่ฮอดแต่ว่าประเทศลาวนี่ซิ่วๆ,ๆเลยใส่ชีวิตแบบสโล,โลไลย์ยี่ห้อคามนำ้ำเบินวิวทั้งล่างน้ำเนาะอากาศมันนี้แข็งดีดับหนึ่งเอาหอดฟังเลยเนาะจะได้เข้าจะขึ้นไป เยี่ยมส้มสถานทีไทยทำเของ้อาโอ้หาศีเก็บเมียนไม่ไพาหนับไล่มากเลยเนาะเกี่ยวลงว่งเพราะว่าเพื่อหาศีจมหาศีทำการด่งสมอเนาะสมอเพื่อเพื่อว่ามาเทือ่อไหวบวห้น้ำซ่ผัดไป เสียข้านในกาค่ขอนข้างยา a u นิดหนึ่งก็งสิมัดแบบธรมรมดาเลย ไปเดินทางกันมันคาต่างกล้องเราโบรใหญ่เลยเนาะนี่คือสายเซโดนที่เขาขามหน้าบก่ายบก่ายเนาะมันจะขึ้นจากแคมเซ่นี้ความสั้นประมาณสามสิบหาองศา3าสิบห้ารัวสี่สิบห,าบห้าโขกันหัวแล้ว นีสมาขามหัวอ๋อเส้นทางนี่ก็คือสวนมั่นต้นของเฮาเนี่ยนี้ปลูกมั่นในซีเืือนออหาเกอบหาเืือนแล้วเนาะรับมั่นถือว่าสูงสูงแห้งจ่ายเท่ายางของมั่นแล้วเนาะ นี่คือสวนมันโอ้นี่คือข้ไก่ของเฮาอาะสิพาไปแนะนำกับสมาชิกของเฮานี่คือสมาชิกของเฮาเนาะบันดาสุกเก็ตลายนี่จัลลตโต,ตคืบบปว่ามีความแม่งเนาะอย่ว่าลงเรือจากการถือลา ของจอนพอดกนะักะ,กะมงึงมีแม่ต้นมะคุงี่ว่าเฮาได้ต้อนต้อนวังนง่แหละอันนี้มันก็เป็นหมากแล้วมาเบิ่งหมากแล้วกันนี่เฮาตัดตัดต้นมะคุงล้วก็เอาพุ่งหญ้ามานกลุ่มไว้ให้มันออกงาใหมานะ่คืองาที่ว่าออกมาใหม่ก็เป็นปกติงาเจ้าตัดทีมของพีก่กายนี่ น้องนี่คือกล้วยกล้วยตัวนี้กล้วยเฮงกล้วยเฮาใหญ่บู่ได้เรากล้วยบ่ใหญ่พ่อกับบ่เบิ่งกล้วยข้าพเจ้าได้เนาะนี่คือกล้วยอะไรอีกนี่เครื่องหนึ่งตัวนี้กำลังออกวันนันชุดเนาะดีๆกแลังออกมาใหม่วันนันชุด โอ้หกแหงแต่เสื้อของข้าในชื่อว่าหลบเลยตอนนี้เสื้อของข้าให้อยู่นะแต่เฮาบล็อคเพราะว่าเฮาแกงที่สุดในบ oh, ัต่อที่โอ้นี่เป็ดกล้วยนี่คือกล้วย หนึงเด็กวิีแนงอีกวีที่ว่าอยู่สูงไล่หาห้าบ่ใหม่หาก่จังตอนนี้ต right? ั้งเป็ดทั้งไก่เขาเนาะห้องเซาเซาอยู่เพราะว่ายิ้วแล้วเราจะได้เป็ดไก่ก่อนแต่บ่เบิ่งการกินของไก่สีดูเดือดเลือดห่านฉันได้มาเลย หลายินาที่ากนี้ฮะสีมาทำก้านกาเกื้อไก่เนาะอาหารข้องไก่ก็เมนต่มใบมันตุนลดตุนขึ้นนาก,กาที่เขาแห่งแบบหลักกระทำเนาะมาเบิ่งกา้านกินข้องไก่เห็นเลยเนะนานะกาบดูเดือดไปไหนเนาะ ี้ก็ไรเอาทำสบโตเกี uh. ่อวกัำพิธพิมันมั้งเลยใจหน่อยแล้วใจ่ไงเดี่ยวพูด้เขาเลยใรอยกกินก็ขออยากกินก็ต้อง กอจกรทก่จะทรมต่อสำหรับกิจกรรม,รรรมที่วางก็คือการดังไฟไนเนาะเัาสิแตงกินเพราะว่าท่านิินเขา น,นั่งจะาั่งไขแล้วห้ากสิมหาวัตุดิบวัตุดิบในการมาเหตุอาหารมื้นนี้บ่มีอย่างายมีแต่ไข่เนะาะเลยเลยไข่เลยไข่ไก่มิเสียม้อุู่องหน่วยเนะาะกินไรวันนี้ thì khay xoang nuôi thì đây nhìn em tôi kết nó thì khay vậy thì kết, kết kết cả đốc kết bồ bên đây nó có thể kín vô bộ đi sự xong đây xong đây sự ชองอยางมาแล้วก้ 15, วาสิบห้าอันนี้ไปไหวก่อน 15, ห้าสิบห้าหรอเก็บพักเนาะมีพักคกมพักยางไปมะแต่งนะเนาะกำลังเป็นดอก<ว>เส่ในหจะมองด้วยเนาะ เดี๋ยวเก็บพักกันมาเนี่ยนี่คือพักคมน,คนะนี่พักคมเอาตัดเอาเป็นต้นเลยเนาะพักที่หันจะกินมาเนี่ยสองต้นพ่อเนาะเมื่อจากได้พักมาแล้วข้าวกระสีหันเนาะตามใจหามักเลยพักคมนี่มีน้ำ นาตามที่ามักเลยคมบางสนิทแกน้ำมัางสนิทหัมีน้ำเดีมีน้ำมันจะเสกเสกวัวเดี๋ยวมันเลยนะเนาะแล้วไปท,ทำการหลัางก่อน นี่คือน้ำแต่ว่าเวลาไปกินแล้วโอ้โหแสบเลยต้องใส่หมอกันหลังจากอาหารเน่าสุกแล้วเนาะสิมาตำเจวเนาะหลังจากทาต้มผักแล้วง่ายเลยกินบตนต้องยุงยากชีวิตยุงยากก็แห้งเลมืนี่นิมากินยากอีกบนไหน ชีวิตเฮามันต้องเรียบง่ายเห็ดง่ายกินง่าย เฮ้้าสีมาทำการตักพักจีบห้าตบไปนะมาขก่เขาน้ำกันนี่ก็จะเป็นสิิกก y ร้ายของเขาเองตาวเหนียวเขาเอง บริโูเองเนาะสีเอาไก่เอากระสีไล่ยนิดนึงเอาสีกินเขาไปน้ำแบบไล่ไก่ไปน้ำเกลือแมวไปน้ำเลยแมวเขาแบบสกินแบบไม่ง่ายบนตรงยุง่งยากไล่ไก่ไปก่อน แล้วเขาอิ่มว่าจะเพดยังต่อไปเบิ่งกันเลยแล้วต้นนี้เขาแบบกำลังจะแป้งหลางเนาะแป้งหลางเห็นยังนี่ใส่สุดไปทางอยี่ยส้นมาี่เลยสมงยิ่ยิ่ง bình xoay mặn nó và con hộp dưới đây đọc đấy bỏ đi lời về tăng